สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไอเทมใหม่ราคาพิเศษเลยนะคะ เป็นทรงมินิกำคอไม้ยางนานะคะ คุณลูกค้าคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรีไปเลยค่ะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ คุณลูกค้า ความยาวรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ รางตัวนี้ยาวอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรระยะชักสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ทิ้งปลายตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะสิบห้าเซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าชุดนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีค่ะย้ำค่ะคุณลูกค้าแถมยางนะคะแถมกระบอก พี อี นะคะและก็แถมลูกดอกไปให้ด้วยนะคะไกตัวนี้เป็นไกสแตนเลสอย่างดีนะคะมี safe ให้อย่างดีเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะย้ำค่ะคุณลูกค้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยจ้าดูสินค้ากันใกล้ๆเลยค่ะว้าวมากๆเลยนะคะเป็นไอเทมสุดคุ้มเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะยกเรงง่ายแน่นอนหมั่นหมานกันเลยจ้าสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ